สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะฮะ Boy Photo Trick นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเคล็ดลับในการตั้งค่าไลฟ์สดให้ผิวขาวอมชมพูทำยังไงนะครับ ดูคลิปนี้นะครับมีคำตอบแน่นอนนะครับ สำหรับใครก็ตามนะฮะที่เจอปัญหานี้อยู่นะครับในเรื่องของการไลฟ์นะฮะที่ใช้อุปกรณ์ที่ดีแล้วนะครับ แต่ว่าภาพที่ได้เนี่ยยังไม่ถูกใจนั่นเองนะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับหนึ่งนะฮะที่เราสามารถเนี่ยใช้เคล็ดลับนี้ในการทำไลฟ์เพื่อให้สีผิวออกมาขาวอมชมพูได้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าสามารถใช้กับกล้องได้ทุกรุ่นนะฮะไม่ว่าคุณจะใช้ Canon Nikon Fujifilm Sony Panasonic Olympus นะครับหรือใช้กับสมาร์ทโฟนหรือกล้องเว็บแคมก็ได้นะครับ แต่มีเงื่อนไขนะครับ คุณต้องใช้งานร่วมกับโปรแกรม OBS Studio นะฮะและสามารถปรับผิวขาวให้อมชมพูได้นะครับ ส่วนวิธีการที่ผมจะมาแนะนำนะฮะในวันนี้จะทำอย่างไรบ้างนะครับ มีวิธีการอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
สำหรับวิธีการนะครับที่ผมจะพูดถึงนะฮะนั่นก็คือการใช้ LUT นะฮะ Lookup Table หรือฟิลเตอร์สีนั่นเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟิลเตอร์สีเนี่ยสามารถดาวน์โหลดในเว็บไซต์ทั่วไปได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าสีสันเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้เหมาะกับการไลฟ์สดขายสินค้าหรือว่าแม่ค้าในบ้านเรานะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบสีผิวที่ออกขาวอมชมพูนะฮะแต่ว่า Lookup Table เหล่านั้นเนี่ยก็จะออกไปยังโทนพวกฟิล์มหนัง หรือโทนที่เป็นเฉพาะเจาะจงซะมากกว่านะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าแม่ค้าออนไลน์ในบ้านเราเนี่ยเขาชอบสีผิวที่ออกขาวอมชมพูนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าให้นะครับ แบบง่ายๆนะครับสำหรับ Lookup Table นะฮะต้องบอกก่อนนะฮะถ้าคุณจะทำวิธีการนี้ได้นะครับ เพียงคุณดาวน์โหลด Lookup Table นะฮะที่ผมเนี่ยผลิตมาเอง และก็เอาไปทดลองนะฮะให้คุณมากกว่า100 ล้านค้านะครับ ที่ใช้จริงนะฮะจากบ้านลูกค้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น Lookup Table เนี่ยสามารถสั่งซื้อได้นะครับ จากผมราคา 699 บาทนะครับ ได้ 10 โทน ส่งงานผ่าน Gmail นะครับ และคุณก็เซฟวิดีโอหรือว่าเซฟไฟล์ตรงนี้ไว้ที่คอมพิวเตอร์ และนำมาใช้งานตามนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ให้ทุกคนนะฮะติ๊กไปที่ Video Capture Device แบบนี้นะครับ ที่เป็นรูปกล้องแบบนี้นะฮะ แล้วก็ติ๊กไปที่ฟิลเตอร์ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้กดบวกครับ บวกตรงนี้ แล้วก็ พิมพ์ไปที่คำว่า Apply LUT นะครับ แล้วก็กดโอเคครับ หลังจากนั้นให้กด browse นะฮะ browse จะเห็นว่าจริงๆแล้วในคอมพิวเตอร์ก็มี lookup table ให้ใช้นะครับ แต่ว่าสีเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยถูกจริตกับแม่ค้าออนไลน์ในบ้านเราเท่าไหร่นะครับ lookup table ที่ผมเซฟนะฮะ ส่วนใหญ่ผมจะให้เซฟไว้ที่หน้า desktop นะฮะ ซึ่งก็จะมี ตรงนี้นะฮะผมสร้างไว้แล้วนะครับ เป็น LUT นะครับ ผมก็จะเลือกใช้นะครับ ตัวนี้ฮะ Pink 15เนี่ยที่คนนิยมใช้นะครับ กด Open เลยครับ นี่ฮะ สีก็จะเปลี่ยนไปแบบนี้ แต่ว่าผมจะปรับลงมานิดนึง เพราะว่าสีมันจะค่อนข้าง ดูหลอกไปนิดนึง แต่ว่าเวลาไลฟ์เนี่ยต้องบอกว่า ถ้าขณะที่เราปรับเนี่ยมันจะกระตุกนิดนึงนะเนี่ยเห็นไหมกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับ ผมจะปรับอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ เดี๋ยวเราดู before นี่ครับ อันนี้คือก่อน พอใช้ปุ๊บ นะฮะ ภาพที่ได้ก็จะดีขึ้นนะฮะ ต้องบอกว่า lookup table นี้ใช้ได้กับกล้อง หลายๆรุ่นนะฮะ หลายๆรุ่นนะครับ อย่างที่บอกว่าคุณใช้หลายๆค่ายได้นะครับ นี่เห็นไหม นี่ครับ สีผิวดีขึ้นเลยนะครับ เห็นไหม นะครับ ตรงนี้มันก็จะดูทำให้ เห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย ผมหน้าเป็นสิวนะครับ แล้วก็มันก็จะลดลงระดับหนึ่งนะฮะเนี่ยนะนี่ครับ อีกอันนึงนะฮะฟิลเตอร์ที่ผมจะแนะนำให้ใช้เนื่องจากว่าเคยเจอลูกค้าบอกว่าผิวเนี่ยเหลืองไปนิดนึงนะฮะอยากให้อมชมพูนะฮะกดบวกเข้าไปนะครับ แล้วก็ Apply LUT เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นก็ browse ไปที่ตัว desktop นะครับ แล้วก็ LUT อันนี้ผมเพิ่งสร้างมาใหม่นะครับ ก็จะเป็น LUT 1นะครับ ตรงนี้ LUT 1 Open นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานิดนึงครับ ใช้อันนี้ใช้ไม่เยอะนะครับ เพื่อที่จะควบคุมสีผิว นี่ฮะ ให้ชมพูขึ้นมานิดนึงนะครับ นะ โอเค ผมปรับประมาณนี้ อันนี้มันจะ นี่ครับ ช่วยให้ผิวไม่เหลืองนะครับ ใช้ 2 ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ อันนี้คือภาพที่ได้จากกล้องก่อนนะครับ พอเราใช้ lookup table นะครับ แล้วก็เปิดตัวนี้ เห็นไหม ผิวก็จะดีขึ้น แต่ถ้าใครนะครับ คิดว่าสีเนี่ยยังไม่ได้ถูกใจมากนะครับ เรามีวิธีแก้เพิ่มเติมนั่นก็คือกดบวก นะครับ เขาจะมีคำว่า color correction แบบนี้นะฮะ อยู่ที่โปรแกรม OBS เลย เราสามารถปรับสีโทนพวกนี้ได้ อยากให้สว่างใช่ไหม โอ้ยอันนี้เยอะไปนิดนึงนะครับสว่างนิดนึงนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ saturation ในเรื่องของสี อันนี้คือเรื่องของสีนะครับ เห็นไหมสีจืด แล้วก็ สีอยากให้สดก็ปรับขึ้นมาได้ เห็นไหมครับ ก็ปรับในเรื่องของ contrast นะครับอยากให้สว่างขึ้นมานิดนึง หรือว่า แสง เบาๆนะฮะตรงนี้เราสามารถเลือกปรับได้นะครับ Hue นี่ก็คือเรื่องของ สี นิดนึงนะครับประมาณนี้นะครับ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ถ้าใครเนี่ยตั้งแล้วรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็กด default เขาจะคืนเป็นค่าเดิมให้นะครับ อันนี้ color correction เห็นไหมครับ นี่ผมปรับให้มันดูมี mood and tone มากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบเรานะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากปรับสีโทนแบบไหนนะเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะฮะนั่นก็คือ lookup table ที่ถ้าเราไม่มีเนี่ย สีที่ได้มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้ามี lookup table เข้ามา ภาพที่ได้ก็จะดูดีขึ้นนะครับในการไลฟ์ของเรานะครับ และเพียงเท่านี้นะฮะคุณก็สามารถ set up การไลฟ์นะฮะให้ภาพของเราออกมาสวยงามมากกว่าเดิมแล้วนะครับ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยที่ผมเจอคำถามกล้องตัวไหนไลฟ์สดได้ กล้องตัวไหนภาพสวยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าบางครั้งเนี่ยภาพที่เกิดเหล่านั้นเนี่ยเกิดจากการใช้ฟิลเตอร์สีแบบนี้นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเราอยากให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุดนะครับ ผมต้องไปเซตที่หน้างานให้นะครับ แล้วก็ค่อยๆทำวิธีการนี้ให้ลูกค้าเนี่ยเพื่อที่จะให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด เพราะว่าหลายๆคนนะฮะสีผิวไม่เหมือนกัน สถานที่ไม่เหมือนกัน การจัดแสงไม่เหมือนกัน องค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยผมควบคุมไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมได้แค่แนะนำแต่ว่าถ้าอยากให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด สามารถไปติดตั้งให้ที่บ้านได้นะครับ พร้อมเทคนิคการใช้งานสอนแบบละเอียดเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักแชทเข้ามาในเพจได้นะครับ หรือถ้าสนใจ Lookup Table แบบนี้นะฮะแก้ปัญหาได้ง่าย ๆ ราคา 699 บาทได้ฟิลเตอร์ 10 โทนนะฮะ คุณสามารถดาวน์โหลดเซฟไว้ในคอมพิวเตอร์นะฮะ แล้วก็สามารถนำมาใช้กับโปรแกรม OBS Studio ง่ายๆ แบบนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าที่ซื้อกับผมไปแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมาก เพราะว่าราคาไม่สูง แก้ปัญหาให้เขาได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ สามารถทักแชทมาได้เลยนะครับ และพิมพ์คำว่าสนใจ LUT นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งวิธีการแล้วก็รายละเอียดการโอนเงินอะไรทุกนี้ไปให้นะครับ เพราะฉะนั้นอยากรู้อยากแก้ให้ตรงนี้ดีขึ้นนะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ วันนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบาย ครับ